Club Friday Show.
แล้วในภาวะตอนนั้นที่เราแต่งงานกับเขา
ฮะ
แล้วต้องปิด เป็นความลับอะบอกใครไม่ได้เดี๋ยวเรตติ้งตก เขาโอเคเขาเข้าใจไหม
มันแรกๆก็จะบั่นทอนความรู้สึกนิดนึงนะเขาก็แต่ตอนหลังเนี่ยพอคุยด้วยเหตุผลแล้วเนี่ย logic แล้วเขาก็เข้าใจ ก็หมายถึงว่าต่างคนต่างปรับกัน เราก็ไม่เคยเข้ามาในวงการนี้เราไม่เคยมีชีวิตแบบนี้คือว่าห่างรุ่งห่างข้ามถ่ายมันอย่างเงี้ยวันหนึ่ง4 เรื่อง3 เรื่องแล้วเหนื่อยไปต่างจังหวัดด้วยแล้วก็พอเขาเห็นเราเหนื่อยเขาโอเคเขาเข้าใจเขาไม่ซูซีกับเรา
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนหลังไม่นะ <laughs> ตอนหลังต้องถามเยอะกัน
<laughs> ที่ตอนแต่งงานเนี่ยปิดไม่เป็นไรแต่ว่าการดำเนินชีวิตต่อจากนั้นนะคะ
พี่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะต้องแบบแปลว่าก็ต้องไม่โชว์ให้ใครรู้ว่าเรามีภรรยาแล้ว
ฮะใช่ จะออกไปไหนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าแม้แต่เพื่อนในวงการ
เอาเพื่อนในวงการรู้ฮะ
ดา ราที่แสดงด้วยกันทราบไหม
ใช่ครับรุ่น
ทราบ
พี่ๆเนี่ยรู้จักเยอะเพราะเราไม่ค่อยมีรุ่นน้องรุ่นพี่ๆก็จะมารู้จักอะไรเงี้ยเห็นเด็กเวลาลูกสาวเราเกิดเขาก็มา
พี่บ๊อบค่ะอย่างสมมติว่าในยุคนี้เขาก็จะมีคู่จิ้น
ครับ
ซึ่งในยุคตอนนั้นเนี่ยเวลาที่พี่บ๊อบเล่นคู่กับใครอย่างเงี้ยมีคนอินขนาดที่รู้สึกว่าทำไมไม่เป็นแฟนพี่เปิ้ลจารุณีล่ะเพราะว่าเห็นเล่นคู่กันอะไรเงี้ยมันมีกระแสแบบประมาณนี้ไหมคะ
ครับ โอ้โหเวลาไปต่างจังหวัดนี่โดยเฉพาะไป ภาคอีสาน
ค่ะ
ทางนี้บอกว่าเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันแต่ คนต่างจังหวัดก็จะพูดตรงๆ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะได้กัน <laughs> เมื่อไหร่จะได้กันแบบโอ้โหเราก็ตกใจว่ามันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมฮะตรงนี้
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่ากับเปิ้ลจารุณี
อ๋อแบบคู่ขวัญเนอะพี่เนาะ
เพราะว่าเขาชอบ เปิ้ลอยู่แล้ว เปิ้ลเขามีเครดิตมาก่อนเขาเป็นนางเอกดังมาก่อนแล้วเราเพิ่งมาเกิดทีหลัง
ค่ะ
แต่เราเป็นอายุมากกว่า
อ๋อนอกจากพี่เปิ้ลมีคู่จิ้นอันไหนอีกไหมคะที่จะพยายามจับพี่บ๊อบไปคู่ให้ได้
ก็เลย ก็มีพุ่มพวงมั้งครับมีพุ่มพวงครับพึ่งแต่ว่า
อ๋อ เหรอคะ
มันเล่นหนังกันแค่ 3-4 เรื่องเองก็เลยไม่ได้อะไรแต่คนก็ชอบเพราะเขาเป็นลูกทุ่งไงฮะเขาก็ดังราชินีลูกทุ่งอย่างเงี้ยเขาก็ดัง
อืม ค่ะค่ะ
แต่ทำไมถึงบอกว่าพี่ชอบต่อบทกับ นางร้ายนางอิจฉาเขาบอกมาแบบนั้น
ครับ อ๋อ ชอบศึกษา
ต่อบทอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ทางร้ายเขาจะสรีระเขาจะหุ่นเขาจะดีไงฮะ
เอาเกี่ยวอะไรกับบทฮะเนี่ย
ไม่เกี่ยวครับ แต่ว่าเข้าใจไหมครับแบบว่า เขาสวย
ไม่มีใครช่วยแล้วอ่ะพี่บ๊อบ
ไม่ใช่
ไม่เข้าใจอะค่ะ
เขาสวยเราบอกคนหุ่นดีๆนี่ก็ไม่ใช่เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ค่ะ
ก็เลยขอต่อบทซะหน่อยอย่างเงี้ยหรอ
นิดนึงฮะ ไม่มีเรื่องให้มันมีเรื่อง อันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็มนุษยสัมพันธ์ดีไง ครับผม
อ๋อ friendly friendly
แล้วอย่างบรรดาแฟนคลับหรือแฟนหนังแฟนละครนะคะเขาทราบไหมคะว่าเรามีภรรยาแล้วเนี่ย
ไม่น่าจะทราบนอกจากคนในที่อยู่ในละแวกเดียวกันหมู่บ้านเสรี
ค่ะ
แอมเอิมอะไรพวกนี้ก็รู้สาวๆฮะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านอยู่เยื้องๆกันของพี่แดงเขาของ
อ๋อค่ะพี่บ๊อบแล้วเขาจะไม่มี gossip เหมือนกับอย่างนี้เหรอคะคือแน่นอนตอนไม่มีโซเชียลหรอกถ้ามีโซเชียลนะพี่ปิดไม่ได้หรอกใช่ป่ะคะแต่ข่าวดาราข่าวซุบซิบอะไรเงี้ยมีพี่บ๊อบบ้างไหมคะว่ามีครอบครัวแล้ว
ไม่มี ครับ มัน ไม่มีฮะไม่
อืม
มีเลย
ซ่อนเก่งซ่อนเก่ง
ฮะ แต่ไม่ทอดเก่ง <laughs> ข่าวนั้นไม่มีแต่ว่าข่าวไปถึงหูแม่ของลูกเราเนี่ยมี
ว่า
อ๋อ
ว่าโอ้ยมีอะไรกับพุ่มพวงมีอะไรกับเจ้ารุ่นีมีอะไรกับนวราชบอกเฮ้ยเอาข่าวพวกนี้มาจากไหน
อืม
เล่นเรื่องไหนก็เป็นข่าวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ซึ่งมันไม่มีข่าวลงในสื่อแต่ว่าเขาไปสืบมา
เขาไปสืบมา
ผมบอก พอหนักๆผมก็ถามจริงๆว่าเอาข่าวพวกนี้มาจากไหนได้ยินมาจากไหนเขาบอก พูดกันให้แซ่ดอะที่ร้านทำผมฮะ โอ้ center จุดศูนย์กลางของข่าวอยู่ที่นี่เองโอ้
แก้คดีนานไหมคะ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นที่ร้านทำผม
อื
ผมก็งงอ๋อผู้หญิงเยอะ
ม ค่ะ
ผู้หญิงก็คุย
พี่บ๊อบบอกว่าตอนแรกที่แต่งงานกันคุยกันได้รู้เรื่องว่าแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานนะเราทำงานหนักเขาไม่เซ้าซี้ไม่ถามไม่อะไรเพราะเห็นว่าเราเหนื่อย
ครับ
มันมีคำว่าตอนแรกอยู่
ครับ
แปลว่าตอนหลัง ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ตอนหลังคล้ายๆว่าหายไปนานไงฮะอยู่ต่างจังหวัดนานๆไปทำงาน
อ๋อคือเราไปถ่ายนานเงี้ยเหรอ
ครับผม
ครับ
ก็เขาก็ได้คงได้ข่าวว่า แต่ข่าวที่มาจากร้านทำผม
เขาไปทำผมบ่อย
<laughs> ทำผมบ่อยก็ได้ข่าวมาก็มันก็ไม่มีมูลไม่มีมูลในเมื่อไม่มีมูลก็ไม่เป็นข่าวพอไม่เป็นข่าวก็ไม่เป็นความจริง
แต่ว่าณวันนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทะเลาะกันหงุดหงิดกัน
ใช่ครับต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าเราก็มนุษย์ธรรมดานะครับแต่เรามีสติแค่นั้นเองว่าถ้าเราเล่นกับนางเอกเล่นกับนักแสดงคนไหนก็แล้วแต่แล้วก็เกิดมีใจด้วยกัน
ค่ะ
เราก็ต้องคำนึงว่าเฮ้ยที่บ้านเขาจะเป็นยังไง
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนนี้นะครับเขาก็เป็นดาราเขาเป็นนักแสดงดัง
อืม
และถามว่า ถ้าเกิดมีข่าวออกไปคนที่เสียหายคือ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายผมคิดว่าคิดผิด
ค่ะ
นะครับสังคมไม่ได้ยอมรับตรงนี้ว่าเฮ้ย ผู้หญิงมีแฟนหลายคนได้
ค่ะ
นะครับหรือว่าผู้หญิง ไปแย่งสามีคนอื่นสังคมไม่ยอมรับ
ค่ะ
แต่แปลกนะสังคมยอมรับว่าผู้ชายมีหลายคนได้มีเมียน้อยได้มีอะไรได้ผม
เราจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาด้วยนะคะบางคนออกแผนเลยว่าเอ้ยผู้ชายก็เป็นแบบนี้
แต่ยุคนี้แปลกนะผู้หญิง มีได้นะผู้หญิงมีแฟนหลายๆคนได้โลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ โลกยุติธรรมค่ะพี่ นะคะ
นะครับผมอยากเกิดยุคนี้จัง ไม่ใช่ล้อเล่น ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แฟร์กับคนที่บ้านแล้วไม่แฟร์กับแฟนที่อยู่ในวงการเดียวกันด้วย
ค่ะ จากตอนที่มีปัญหาตอนนั้นเนี่ยเป็นปัญหาถึงขั้นว่ามันบั่นทอนความรู้สึกดีต่อกันไหมคะในครอบครัว
ดีนะฮะดีแต่ว่าเราต้องประคอง การสร้างให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย
อืม
ดีได้ต้องมีเวลาให้เวลา กับเขาได้แต่นั่นคือสิ่งที่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของเราก็ได้คือเราไม่ค่อยมีเวลา
อืม อืม
ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเรา
ไม่มีเวลานี่คือขนาดไหนอะพี่
ไม่มีเวลาก็คือว่าในหนึ่งเดือนอาจจะกลับบ้านแค่4 วัน 3 วัน
ติดกันไหมฮะ
โอ้โห
ก็ไม่ติดเท่าไหร่ครับ ก็คือกลับมาโอเคพักปุ๊บนอนหน่อยนึงแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้น ก็ไปทำงานต่อ
แล้วเขาไปยาวเลยเพราะมันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ครับไม่กาญจนบุรีก็เชียงใหม่ไม่เชียงใหม่ก็สระบุรีไม่สระบุรีก็ลพบุรี
อืม
ผู้คงผู้แคเนี่ย ทะลุหมด <laughs> ก็คือมันเป็นจะบอกว่าชีวิตของนักแสดงไทยเนี่ยผมว่ามันรันทดนะเพราะมันต้องที่เขาบอกนอนกลางดินกินกลางทรายก็ใกล้เคียงเพราะนอนในรถอย่างเดียว
ค่ะ
ก็รันทดเหมือนกันคือค่าตัว <laughs> นอกเหนือจากค่าตัวไม่ค่อยได้เต็มแล้วเนี่ยนะฮะอาหารการกินก็ไม่สมบูรณ์เหมือนสมัยนี้ในยุคนี้แล้วก็เรื่องการทำงานก็ไม่ จะบอกว่าไม่โปรก็ไม่ได้เพราะว่ายุคนั้น10ไม่เกิน10คนยังทำหนังได้
อ
ยังผลิตหืนังได้แต่ในยุคนี้โอ้โหเป็นกองทัพ
ม
40-50 คน
ค่ะ
ครับยุคนั้น ก็ดีก็มันพัฒนาเรื่อยๆนะครับ
การพยายามจะเรียกคืนความไว้วางใจอะค่ะพี่บ๊อบทำยังไงบ้างคะนอกเหนือจากการอธิบายว่าเฮ้ยไม่จริงเอ้ยไปได้ข่าวจากไหนมา เราได้ลองพยายามสร้างความน่าไว้วางใจขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ บางทีก็ work บางทีก็ไม่ work ฮะคือบางทีเราใช้เหตุผล คือเราเป็นคนที่ พูดครั้งเดียวน่าจะเข้าใจ
อืม
พูดหลายๆครั้ง ก็จะเป็นเรื่องชินไปละ
ความไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นจากตัวของ ภรรยาพี่ในตอนนั้นเนี่ย
ฮะ
มันเกิดขึ้นจากร้านทำผมล้วนๆเลย
กระแสมาจากตรงนี้แหละ
หรือมันเกิดขึ้นเพราะตัวพี่เคยไปทำอะไรให้เขาไม่ไว้วางใจก่อนจริงๆบ้างหรือเปล่า
สมมติเราทำงานเสร็จแทนที่เรารีบกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็ทะเลถลายว่าอ๋อ บ๊อบมาบ้านพี่หน่อย
อืม
ประมาณนี้มันก็ไปเรื่อยคือมันงานสังคมละตอนนี้เพราะเมื่อก่อนไม่มีมือถือเนี่ยฮะ ใช่ไหมฮะไม่มีมือถือที่จะโทรไปบอกที่บ้านว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับบ้าน
อืมมันยากเหมือนกันนะอุปกรณ์มันไม่ได้แบบอำนวย
แต่ที่ มันยากเหมือนกัน ครับใช่
ค่ะ
มันก็เลย การ communication หรือสื่อสารนี่มันก็ คลาดเคลื่อนอะไรต่างๆแล้วเราบอกเฮ้ยเราไม่มีอะไรจงเข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจเราไม่รู้จะทำยังไงเพราะเราเป็นคนที่ประเภทพูดครั้งเดียวช่วยจำหน่อย
ค่ะ อืม
เพราะเราเป็นคนที่ ปฏิบัติตัวมาอย่างนี้ตลอด
ค่ะค่ะ
แล้วถึงทุกวันนี้40 ปีที่อยู่ในวงการก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ไม่มีชื่อเสียงเสีย
อืมค่ะ
นะครับ
พี่บ๊อบคะเป็นไหมคะเวลาที่เราทำงานอยู่กับผู้คนเยอะๆแต่พอกลับเข้าบ้านปั๊บเหมือนเราก็อยู่ในมุมของเราเอง
โลกส่วนตัวเยอะเหมือนกันครับพอเหนื่อยๆมาทุกคนผมว่าทุกคนเป็นนะครับคือกลับเข้าบ้านแล้วก็อยากจะอาบน้ำ
ค่ะ
ทำธุระอะไรให้เรียบร้อย เอามานั่งข้างนอกนะ อ่านโซฟาอ่านหนังสือหน่อยอะไรหน่อยหรือว่าดูทีวีหรือว่า ท่องอินเทอร์เน็ตไปสักนิดนึงคือ relax ผ่อนคลาย
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ ตอนนั้นไม่อยากเจอใครไม่อยากคุยกับใคร
อืม
นะครับตรงนี้ก็เลยเลือกที่ว่าโอเคเรามีมุมหนึ่งของเราแล้วเราก็ทำอะไรที่เราอยากจะทำแบบยกกีตาร์มาเล่นบ้าง อย่างนี้
ค่ะ
นะครับ
มันอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งมั้งคะที่ทำให้รู้สึกว่าเขาขาดแคลนเวลาที่จะได้ใช้ด้วยกัน
ก็ถึงพูดไปไงครับว่าบางทีมันก็ เป็นความผิดเราด้วยเหมือนกันเราก็รู้แต่ว่า อะไรที่มันพลาดไปแล้วมาแก้ไขใหม่มันไม่ใช่ เกิดแผลแล้วมาเย็บแล้วมันก็จะสมาน
อืม
มันก็ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็กลายเป็นอะไรที่
ค่ะ
อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจแม้กระทั่งจะไม่ลงเอยกันนะครับจะเป็นชีวิตคู่ไม่ได้เราก็ตกลงกันว่า ตรงนี้นะ เราแยกทางกัน เราอยู่คนละที่ดีกว่าแล้วก็ดูแลลูกนะครับให้เขา
อืม
อย่างเต็มที่ให้เขาไม่คิดว่าเขาขาดคนใดคนหนึ่งไป
ค่ะ
เราตั้งใจว่าเราจะอยู่กันต่อเพื่อลูกแต่สุดท้ายแล้วลูกเป็นคนบอกว่าอย่าเฮ้อะพ่อกับแม่
ถึงขั้นพาไปหย่าเลยค่ะลูกสาวพาไปหย่า
ครับ
เพราะรักก็คือรัก